ลิเดียไม่ลืมบุญคุณปูพงษ์สิทธิ์รีโพสต์ถึงเป็นคนแรกหลังได้ออกจากโรงพยาบาลกับสามีแมทธิวดีน และก่อนอื่นค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ เพราะว่านับว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอยค่ะ เมื่อสาวลิเดียและหนุ่มแมทธิวนั้นประกาศว่าได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ หลังจากที่รักษาตัวมานานกว่า 30 วัน ซึ่งลิเดียค่ะได้โพสต์ระบุข้อความว่าข้อควรปฏิบัติที่คุณหมอแนะนำสำหรับเราท่านอื่นที่รักษาหายแล้วกลับไปบ้านแล้ว รวมไปถึงประชาชนทุกคนคือ ควรใส่หน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่อง ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ ระวังเรื่องน้ำลาย น้ำมูกและอุจจาระ เว้นระยะห่างทางสังคม คุณหมออยากให้ทำตามนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของทุกคนและช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้น และล่าสุดค่ะสาวลิเดียนั้นก็ทนไม่ไหวแล้วค่ะ รีบโพสต์ถึงปูพงษ์สิทธิ์ทันที หลังจากที่ได้ออกจากโรงพยาบาลกับสามีแมทธิวนะคะ เป็นวันแรก เพราะก่อนหน้านี้ค่ะ ปูพงษ์สิทธิ์ก็ได้อัดคลิปวิดีโอร้องเพลงส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ จนชาวเน็ตนั้นต่างซาบซึ้งจนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะสาวลิเดียนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ปรารถนา พี่ปู #พงษ์สิทธิ์คัมภีร์ขอบคุณสำหรับเพลงเพราะๆและความหมายดีๆแบบนี้ที่ร้องให้เราสองคนได้ฟังกันนะคะ รักพี่ปูและครอบครัวมากๆค่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ